นางฟ้าตัวจริง บริจาคล้านบาทให้โรงพยาบาลเด็กในวันแต่งงาน เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม ซนยอนแจได้เข้าพิธีวิวาห์ที่จัดขึ้นอย่างเป็นส่วนตัวกับแฟนหนุ่มนักธุรกิจที่อายุมากกว่า เก้า ปี ซึ่งในงานมีเพียงครอบครัวและเพื่อนสนิทของคู่บ่าวสาวเข้าร่วมงานเท่านั้น โดยหลังจากที่เธอนั้นได้เข้าพิธีแต่งงานไปแล้ว ต้นสังกัดของซนยอนแจก็ได้เปิดเผยว่าคู่แต่งงานใหม่ได้ตัดสินใจบริจาคเงินที่ได้รับเป็นของขวัญจากผู้ร่วมพิธีให้กับโรงพยาบาลเด็กเป็นจำนวนเงิน ห้าสิบ ล้านวอน หรือ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นหกพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด บาท สำหรับซนยอนแจ เกิดปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ได้รับฉายาเป็นนางฟ้านักยิมนาสติก จากความสง่างามและความสามารถในกีฬายิมนาสติกลีลา ของเธอที่ได้สร้างชื่อเสียงให้กับเกาหลีในระดับนานาชาติ ผลงานในการเป็นทีมชาติของเธอได้สร้างตำนานบทใหม่ให้กับวงการยิมนาสติกเกาหลีด้วยการคว้าเหรียญทองแดงได้เป็นคนแรก จากการแข่งขันยิมนาสติกลีลาในเอเชียนเกมเมื่อปี สองพันสิบ